เดี๋ยวมาดูสับเปลี่ยนหัวนะครับ จาก เพิ่งมาถึงกันตังเมื่อสักครู่เดี๋ยวรถก็จะสลับหัวเตรียมขึ้นกรุงเทพตอนบ่ายวันนี้นะฮะ คลิปนี้จะพามาชมการกลับหัวรถจักรที่สถานีรถไฟกันตัง โดยขบวนรถ หนึ่งหกเจ็ด ที่เพิ่งเข้าสถานีกันตัง จะกลับหัวกลับกรุงเทพเป็นขบวน หนึ่งหกแปด สถานีกันตังเป็นสถานีสุดปลายทางอันดามัน โดยหัวรถจักรอัลสตอม สี่หนึ่งสองห้า ทำขบวน สุดปลายทางอันดามันครับตรงนี้แหละครับ ก็จะทำการสลับหัวครับเดี๋ยว เข้ากรุงเทพครับผม ถอยแล้วครับ